เอาเลยครับสำหรับนี้พวกผมจากการที่ channel นะครับผมนะฮะและสำหรับคลิปนี้ครับยินดีต้อนรับสู่ แมพกระโดดผจญภัย part หนึ่งจะเป็นบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับมาอยู่กันที่แมพผจญภัยภาคหนึ่งนะครับผมนะคือเจ้าของแมพเขาส่งมาที่ใต้ล่างคอมเมนต์นะครับแล้วเขาก็พิมพ์ว่าพี่ผมส่งไปยี่สิบกว่าคลิปแล้วนะครับคือโอ้โหมันจะนานอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เลยว่าอ่ะเดี๋ยวลองเล่นให้น้องเขาดูหน่อยนะครับผมแล้วมีคนดันเมนต์เยอะมากเลยนะฮะสำหรับคนนี้แบบมาเมนต์แล้วก็บอกว่าพี่ผมส่งให้พี่ตั้งยี่สิบกว่าคลิปแล้วพี่ไม่เล่นสักทีเลย อะไรอย่างนี้นะครับผมนะอ่ามีเนื้อเรื่องนะครับสร้างโดยคุณคอ เอส เอ็น ที นะครับอันนี้ผมคุ้นชื่อมากเลยคือผมน่าจะเคยเล่นแมพเขาหรือเปล่าหรือว่าผมเล่นแมพซ้ำอันนี้ก็ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะไม่รู้ว่าผมเล่นแมพซ้ำหรือเปล่านะแต่ว่าคุณคอ เอส เอ็น ที เหมือนจะมาแล้วนะครับผมนะแล้วก็ดูกันนี้ก่อนฮะสร้างให้ shotgun K โดยเฉพาะนะครับผมโอ้โหเอาเรื่องครับแล้วก็กดและเนื้อเรื่องนะฮะเดี๋ยวเราดูอะไรก่อนไหมเดี๋ยวเดี๋ยวต้องดูนี้ก่อนนะขอให้สนุกกับแมพนะครับผมนะเวลาสร้างหนึ่งชั่วโมงครับหากทุ่งหญ้าเนาะโอ้โหเวลาสร้างหนึ่งชั่วโมงเหรอมันจะมีขนาดไหนเนี่ยหนึ่งชั่วโมงถือว่ายังไม่นานมากนะสำหรับผมนะโอเคครับกดครับผมแล้วก็เนื้อเรื่องครับแล้วก็ภารกิจโอ้โหมีเดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงได้ทั้งเนื้อเรื่องทั้งภารกิจอย่างนี้เลยเหรอนะครับเดี๋ยวดูหน่อยฮะกดครับผมหนึ่งห้ามทุบบล็อกครับสอง game mode survival นะฮะสามห้ามโกงสี่ห้ามใช้บั๊กผ่านนะครับแล้วก็ห้าวิธีเล่นอยู่ในช่องคอ เอส เอ็น ที เฮ้ยมีวิธีเล่นอยู่ในช่องคอย เอส เอ็น ที ด้วยนี่คือโปรโมทช่องมาในตัวเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามา list อันนี้ก่อนนะครับอันนี้คืออะไรนะอ๋อเป็นเป็นเป็นเนื้อเรื่องใช่ป่ะอ่าอันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับผมคุณถูกจับมาที่ป่าแล้วคุณหนีมาทุ่งหญ้าคุณต้องผ่านด่านถึงจะหนีได้นะครับคือเราต้องหนีจากป่านะครับผมนะแต่ไม่รู้ทำไมผมมาโผล่ท้องฟ้านะครับโอเคภารกิจครับผมหนึ่งครับสะสมของรางวัลนะครับแล้วก็สองนำไปวางที่สมุดบันทึกนะครับโอเคผมก็หวังว่าผมจะผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะไม่รู้ว่าจะมีบั๊กหรือเปล่านะอันนี้เลเวลที่หนึ่งครับผมเราจะผ่านไปอย่างรวดเร็วครับเพราะว่าผมเนี่ย ฝนตกอะไรตอนนี้ผมนี่ถึงก็ต้องเคลียร์กันเลยทีเดียวนะครับผมนะไอตอนที่เราไม่ได้คือฝนมันจะตกอะไรตอนนี้วะโอเคนะครับผมไม่ถือสามาแล้วกันเนาะโอ้มา save ที่เลเวลสองครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะเขาบอกว่าให้เราต้องสะสมของใช่ไหมแต่ว่าเหมือนผมจะไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยนะครับผมมีแต่ไอสมุดนี่แหละนะครับแล้วก็เหมือนเราจะผ่านได้อย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้เลเวลที่สองนี่ครับผมจะตั้งใจเล่นนะครับผมจะตั้งใจเล่นให้มันแบบให้มันสมกับการที่เราจะหนีนะครับผมเลเวลที่สามครับโอ้โหเลเวลที่สามก็สามบล็อกเอางี้เลยเหรอนะครับได้นะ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 เอ้ย เสียดายว่ะมันจะบั๊กหรือเปล่าเนี่ยโอเคไม่บั๊กนะครับท่านผู้ชมคือเสียดายมากเลยดูดิหนึ่ง สอง สามเมื่อกี้เราถึงตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปต่อครับสี่ ห้านะครับดีมากครับแล้วก็หก เจ็ดเออนะครับเลเวลที่สี่ครับเลเวลที่สี่เหมือนเอาทำไมมันง่ายวะเลเวลที่สี่ทำไมดูง่ายจังเลยครับน่าจะมีสี่บล็อกแน่ๆเลยอย่างนี้นะครับผมเอ่อใช่แล้วครับอันนี้สี่บล็อกใช่ไหมอันนี้เออไม่ใช่สี่ไม่ใช่สี่บล็อกอันนี้อันนี้สี่ สี่บล็อกนะครับอันนี้สี่บล็อกนะครับท่านผู้ชมครับเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้มันก็ก็เท่าเดิมนะครับแต่ว่าแค่มันลดความถี่ลงนะครับแล้วก็ทำให้ความถี่มันซับซ้อนขึ้นนะครับอันนี้ด่านที่ห้าฮะด่านที่ห้าก็เหมือนจะยังง่ายอยู่นะครับท่านผู้ชมครับเหมือนจะยังง่ายอยู่นะครับดูดิดูดิผมมาอย่างรวดเร็วเลยผมมาอย่างรวดเร็วโอ้โห ด่านที่ห้าผมรู้เลยครับด่านที่ห้าคือเป็นห้าบล็อกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับโอเคไม่ใช่ห้าบล็อกสี่บล็อกนะครับผมกดปุ่มผิดอีกแล้ว เมื่อกี้ดอกข้างๆเฉยเลยเป็นอีกแล้วครับก็คือแบบผมชอบกดปุ่มผิดนะครับผมเพราะว่ายังไม่ชินกับโทรศัพท์เอาจริงๆป้ามันชินแล้วนะแต่ว่าแบบมันก็ยังไม่ชินอ่ะเข้าใจเข้าใจไหมคือมันชินแล้วแต่มันยังไม่ชินนะครับผมโอเคโอเคเมื่อกี้เราตายตรงนี้นะครับโอเคเมื่อกี้เราตายตรงนี้นะครับแสดงว่าเราต้องย่อนิดนึงฮะแล้วก็ โอ้โหไม่นิดแล้วเลยครับท่านผู้ชมครับโอเคนะครับผมนะจบอ่ะเดี๋ยวอะไรวะจบแล้วนะครับผมยังมีด่านหกอ๋อยังมีด่านหกนะครับวิธีไปเล่นด่านหกก็คืออ๋อวิธีไปเล่นด่านหกอันนี้ใช่ไหมอ่าดูซิ Easter egg นะครับ Easter egg วิเอาว่ะวิธีไปเล่นด่านหกนะครับหนึ่งย้อนกลับไปเล่นแล้วก็สองทุบบล็อกมรกตที่ด่านสองให้แตกเฮ้ยจริงเหรอโอเคผมจะย้อนกลับไปเล่นนะครับแล้วก็สนุกไหมเต็มสิบไม่เท่าไหร่เต็มสิบผมให้เอ่อทั้งหมดเต็มสิบเต็มสิบเออ จะพูดยังไงดีวะเต็มสิบให้เอ่อคิดคิดคะแนนไม่ออกจริงครับเต็มสิบผมให้แค่เจ็ดแล้วกันเนาะคือด้วยความที่มันก็ก็สนุกนะจริงก็สนุกแต่ว่ามัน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 เร็วเกินไปอะโอเคครับผมอันนี้คืออะไรฮะเป็นไม้นะครับรางวัลอ๋อรางวัลหนึ่งเนาะโอเคครับรางวัลหนึ่งแล้วก็เอาไปใส่ในกล่องอันนี้ใช่ไหมผมจำถ้าจำไม่ผิดนะอ่าเดี๋ยวนะมี Easter egg มีเนื้อเรื่องนะครับเราจะกลับไปเล่นที่ด่านหกใช่ไหมโอเคเราจะต้องกลับไปเล่นด่านนู้นนะครับผมแสดงว่าเราจะต้องตะกลับไปยังไงวะเราจะกลับไปยังไงวะเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าผม slash game mode เลยแล้วกันเนาะเขาบอกว่าด่านที่ไหนนะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ Easter egg บล็อกมรกตด่านสองใช่ไหมโอเคบล็อกมรกตด่านสองนะครับแล้วก็ค่อยๆทำไงต่อทุบบอลให้แตกให้แตกก็พอเหรออ๋อโอเคครับเหมือนผมเห็นอะไรด้านล่างด้วยทุบปุ๊บอ่านี่ครับเลเวลหก Easter egg นะครับนี่มาเลยครับโอเคครับผมเลเวลที่หกครับ The Easter Egg นะฮะโอ้หวังว่ามันจะมีอะไรเจ๋งๆรอเราอยู่ด้านหน้านะครับท่านผู้ชมครับอ่าผมก็หวังว่างั้นนะฮะเลเวลที่หกของเราผมก็ผมรู้เลยทำไมเขาสร้างแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับอ้าวเดี๋ยวจบแล้วเหรอกดเพื่อกลับแค่นี้เหรออันนี้คือรางวัลสองอ๋อนี่คือรางวัลสองนะครับแล้วก็กดเพื่อกลับเดี๋ยวทำไมมันทำไมมันอย่างนี้มันเดี๋ยวก็เอาเอ้าอะไรวะเนี่ยทำไมมันดูง่ายจังเลยวะโอเคนะครับแสดงว่าผมต้องเอาไปใส่ไอ้ตัวนู้นใช่ไหมอ่าใช่ใช่ผมต้องเอาไปใส่นะครับท่านผู้ชมครับต้องเอาไปใส่ก่อนเนาะถึงจะจบได้โอเคอย่างน้อยก็ยังมีอะไรให้เราทำต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวที่สามครับที่สามก็ไปเลยเนาะฟึบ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 นะครับผมแล้วก็ ฟึบ เชียดเอาใหม่เอาใหม่เราก็ยังฟึบเราก็ยังฟึบเราก็ยังฟึบอยู่นะครับพร้อมมาดีมากครับอันนี้อ่ะเดี๋ยวสี่เดี๋ยวสี่ทำไมมันแปลกมากเลยอ่ะเอออยู่ดีๆก็เออโอเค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 ชึบชึบชึบนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ต้องนิดนึงฮะนิดนึงเอออ่าโอเคครับเลเวลที่ห้าครับเลเวลที่ห้าเราตายตรงนั้นใช่ไหมโอเคผมจะไม่ตายอีกนะครับท่านผู้ชมครับ เออเออเออดีครับผมมีไหมผ่านแบบรวดเร็วนะครับโอเคใส่ที่รางวัลที่สองแค่นี้ใช่ไหมจบแล้วนะครับผมครับผมก็งงไปท่านผู้ชมนั่นแหละครับนะแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับก็ขอจบเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเคเอใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปมันผมก็แล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับผมใครที่อยากส่งหมายมาให้นะครับก็สามารถส่งที่ใต้ล่างคอมเมนต์เลยนะครับ โดยครับ